สวัสดีค่ะ วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอื้องดอยสตอรี่นะคะ นานแล้วที่เราไม่ได้มาเจอกัน วันนี้เรามาพามาดูเด็กนะคะ วันนี้เด็กก็ขึ้นมาหานะคะ นานแล้วที่ไม่ได้เจอเด็กเนี่ยยูสุเขาง่วงนอน น้องง่วงนอนค่ะ น้องก็จะขึ้นมาหานะคะ วันนี้เรามาทักทายกัน ฮัลโหล ว่าไงคะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีสาวน้อย ง่วง <laughs> ง่วงเหรอคะ เธอง่วงเหรอคะ เธอสวัสดี FC หน่อยแล้ว หนูง่วงค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูนะคะ มาดูบรรยากาศ โซฟา เก้าอี้ตัวนี้ ก็ตอนแรกก็ว่าซื้อมาให้คนนั่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นที่นั่งของเธอไปแล้ว สวัสดีค่ะ ง่วงเหรอ ดูเสียงกรนของนางสิ เอานอนค่ะ นอนหน่อย หลับเลย หลับสิคะ หลับหลับค่ะ หลับหลับหลับ โอ้ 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 หลับเลยค่ะ หลับเลย สาวน้อย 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 มูมี มูมี <laughs> พอโดนพัดลมเย็นๆหน่อยเนี่ย เธอก็จะง่วง ดูช่วงนี้เธออ้วนนะคะ เธออ้วน ช่วงนี้เด็กอ้วน มาเล่นกับเด็ก อย่าเพิ่งหลับสิ เล่นด้วยกันก่อน <laughs> เอานวดเด็กไหม นวดนะ นวดก่อนดีกว่า นวดก่อน ถ่ายใกล้ๆนางก็จะตัวเล็ก ตัวถ่ายใกล้ก็ตัวใหญ่นะคะ ถ่ายไกลๆก็จะตัวเล็ก ให้ดูบรรยากาศรอบนอกกันเนาะ มือก็จะสั่นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน เอาอยู่มาเล่นกันก่อนสิ ไม่เล่นเหรอ ฮะ อ่ะ ถอนหายใจ เธอจะถอนหายใจทำไม ยืนโชว์หน่อยสิ เด็ก โชว์หุ่นหน่อยสิ โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอ้า อิหยังล่ะ อุ้ย ตื่นยังล่ะคะคุณ มันเป็นอะไรมันมีอะไรดูดิ มีอะไรคะ นั่นคืออะไร ดู หาว <laughs> มาหาว ช่วงนี้นางก็จะง่วงนะคะแต่ถ้าเราพูดหรือเราหยิบโทรศัพท์มา นางก็จะไม่หลับ ถ้านางหลับนั้นถ้าน้องหลับน้องจะนอนหงายเลยนะคะเพื่อนๆนอนหงายเลยน้องจะนอนหงายถ้านอนหงายแล้วก็กรนก็คือนั่นคือน้องหลับสนิท ทำอะไรคะ เด็กทำอะไรคะ อ๋อเด็กมีอะไรเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เอาความน่ารักมาฝากแล้ว ตอนนี้น้องกำลังง่วงนอนให้น้องนอนนะคะเพื่อนๆ ขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเอื้องดอยสตอรี่ด้วยนะคะ ฝากติดตามหลายๆช่องทางนะคะมี TikTok ด้วยนะคะเพื่อนๆ YouTube ก็ชื่อช่องเดียวกันค่ะเอื้องดอยสตอรี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับชีวิตน้องหมาชีวิตทั่วไปชีวิตของการทำงาน ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายไปทั่วค่ะ มีน้องหมามีชีวิตประจำวันนะคะส่วน ช่อง ที่ทาง TikTok ก็ เป็นช่องเอื้องดอยสตอรี่นะคะก็ ถ่ายเกี่ยวกับพวก ตลกค่ะวาไรตี้บันเทิงทุกอย่างนะคะ แล้วก็ ส่วนทาง Facebook ก็ มีเพื่อน อยู่เยอะแล้วนะคะผู้ติดตามเป็นหมื่นละแต่ว่าใน YouTube มีผู้ติดตามยังน้อยฝากให้เพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายยูสุบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย